สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้า มื้อนี้สาวโอ๋พาพี่น้องมาแซ่บอีกแล้วพี่น้องจ๋า ตำเส้นเล็กพี่น้อง บ่แม่นเส้นข้าวปุ้นนะ บัดนี้ตำเส้นเล็กพี่น้องจ๋า แล้วก็พร้อมไส้อ่อน คือไส้อ่อนย่างพี่น้องจ๋า เห็นปะ ว้าด เป็นตาแซ่บคัก พร้อมน้ำจิ้มข้นๆ เลยเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับสาวโอ๋ระยะห่าง ยำ คือกันแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า แนมขวาแล้วก็ยกแก้ว <laughs> น้ำอมฤตค่ะพี่น้องจ๋า มาจวดคือเก่า สุดยอด มีคนถามสาวโอ๋ว่า โอ้ย เป็นหยังล่ะต้องเป๊กนำ ต้องจวดนำ ว่าซั่น มันเฮ็ดให้แซ่บจริงหรือ ว่าซั่น อีหลีพี่น้องจ๋า <laughs> เฮ็ดให้กินข้าวแซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้น้ำจิ้มเฮา สุดยอด น้ำจิ้มบักขาม เข้ากันสุดๆ ตำเส้นเล็ก โอ้ย พ่อบ้านก็จะแม่นหั่นชิ้นใหญ่ ก็เลยสิคาคอตายละบาดเนี่ย มันสิคิดทางอ้อมเหรอ <laughs> ชิ้นบักใหญ่หนึ่ง เต็มปากเต็มคำ แซ่บ บัวแดง งามงามพี่น้องจ๋า คนยำตอนอยู่กัน <laughs> พ่อบ้าน เหลือสิคาคอตายพี่น้องจ๋า เบิ่งพ่อบ้านหั่นชิ้นให้ข่อย โอ้ย ปวดโพ อย่างมะเขือหอมๆ พี่น้องจ๋า อู้ แซ่บ กับน้ำจิ้มมะขามทั้งเขากันค่ะ มาเลยพี่น้องเด้อ เพื่อให้ได้กินข้าว มาแซ่บๆ นำกันจ้ะ แซ่บอีหลี มื้อนี้ก็มากับบรรยากาศฮ้อนๆ พี่น้องจ๋า ฮ้อนเอาคือเก่า ครั้งแรกเด้อพี่น้อง ตำเส้นเล็ก สมัครให้ตำข้าวปุ้นนะพี่น้องนะ อันนี้อยากลองเปลี่ยนจ้ะ แซ่บคือเก่า เพกา หรือว่าบักลิ้นไหม คนน่ะ กรอบ ที่หาเนี่ยเว้นหาสิ้นหน่อยๆพี่น้องจ๋า พ่อบ้านก็เฮ็ดโพดโพ โพดโพอีดี แต่ก็น้ำจิ้มเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ เต็มปากเต็มคำ หมดคำสิบอก เหมือนมันละเอียดเลยพี่น้อง <laughs> เส้นมันจูบน้ำ ม่วนพี่น้องจ๋า มาม่วนนำกัน อุ้ยแซ่บดีเด้อพี่น้องเด้อ บ่เคยตำ บ่เคยตำจักเทื่อจ้ะ เอามาตำก็แซ่บดีกัน เส้นเล็ก นัวแซ่บ หวานกับเพิ่งมัน มันตอนใหญ่แฮงพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมันจะคาคอ มันก็ป่นกับแซ่บ ก็ตำกับแซ่บจ้ะ บัวแดง สีดสาดเข้ามาแล้วเด้อบัดเด้อ ข้นๆ พี่น้อง น้ำจิ้มข่อย อันนี้น้ำจิ้มมะขาม บ่แม่นขี้เผือกพี่น้อง จิ้มขาม ยูติง ยูติงเลย มา มันเป็นอีหยังที่แบบเข้ากันแฮงพี่น้องจ๋า อย่างนี้แล้วกันน้ำจิ้มบักขาม จังซี่เลย เบิดคำสิเว้า เพราะว่าคาหยำอยู่ <laughs> แซ่บอีหลีพี่น้องจ๋า มันอือไปเลยพี่น้อง ขนาดตำหน่อยเดียวเนี่ย โอ้ย ซดน้ำตำพี่น้องจ๋า จ้า คือใส่น้ำมันเนี่ย บ่มีน้ำเลย น้ำหายเบิด อุ้ย ขอเผ็ด สูตรสามากเลยพี่น้องจ๋า โอ้ย ตามหลักสูตรเฮากันพี่น้องจ๋า กินแล้วก็ต้องคนเละแข้ว เพื่อบ่ให้ผักติดแข้วนะจ๊ะ แต่มันก็ติดคือเก่านั่นแหละ <laughs> มื้อนี้สาวโอ๋ก็พาพี่พาน้องมาแซ่บพี่น้องจ๋า ไส้อ่อนย่าง เป็นไส้หมูพี่น้อง ย่างมาคือหอมๆ พี่น้องจ๋า แล้วพร้อมตำเส้นเล็ก แล้วก็น้ำจิ้ม แซ่บแซ่บพี่น้องจ๋า แซ่บเข้ากันสุดเลยเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ ถ้ามาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามสาวโอ๋นี่เด้อจ้ะเด้อ ที่สำคัญพี่น้องจ๋า มีกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จะได้ฝากที่แม่สาวโอ๋จ้ะ สำหรับคลิปนี้สาวโอ๋ก็ลาไปก่อนจ้ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ น้ำตาข่อยไหลทั้งไหลทั้งหอด เข้ากันเบิดพี่น้องเอ้ย โอ้ย